และนี่คือการเดินทางเพื่อพิชิตดินแดนแห่งพ่อมด เหล่าพ่อมดผู้มีความเชื่อในเวทมนต์จะมีความแข็งแกร่งขนาดไหน เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ มาแล้วดินแดนนี้ปกครองโดยพ่อมดที่เป็นที่รู้จักกันว่ามีเวทมนต์ที่สามารถ ทำให้เหล่าทหารราบมึนงง และเวทมนต์อื่นๆที่เรียกบริวารออกมาให้ปฏิบัติตามคำสั่งได้ คือตัวเมดเองเนี่ยเขาจะสามารถใช้เวทมนต์ทำให้ ทหารเนี่ยกระเด็นได้นะทุกคนแล้วก็สามารถ เรียกสมุนออกมาได้นั่นเอง มา เอาละครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันก่อน เดี๋ยวเราส่งทหารราบไปเลย สองนาย เพื่อเข้าไปก่อกวนเขาเลยนะ แบบโจมตีเลยอะ แล้วค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะ ตรงนี้ตอนที่เราส่งทหารราบเข้าไปเนี่ยเขาจะต้องถอยไปแน่เลย แต่ไม่เป็นไร เราเรียกทหารราบมาเลย3คนนะ เอาละเตรียมตัวนะหน่วยทหารของเราเราจะส่งเข้าไปบุกแล้ว ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Stickman Legacy นั่นเอง มาถึงแล้ว บุกไปเลยทุกคน ยืดเยื้อไปไม่ดีแน่นอน เพราะว่าตัวเมดเนี่ยโหดมาก เคยลองยื้อไปแล้วนะ แต่ไม่ไหวนะครับ โอ้แต่ว่าตัวมนนักธนูของเขาเนี่ยรุนแรงจริงๆ ดูดิ กระเด็นเลยฮะ ไม่ไหวจะเคลียร์อุ้ย เราอาจจะต้องใช้นักธนูเข้ามาด้วย บุกไป อย่าให้เขาได้ฟาร์มตัง <laughs> ตัวธนูเขาแรงมากเลย ถอยกลับไปก่อน เขามีนักธนู2ตัว จะเตรียมนักธนูก่อนนะครับ รอนักธนูเสร็จแล้วเราก็จะบุกกันเลย ไปเลย ทหารราบ3นายแล้วก็นักธนู2คน เราจะพยายามไม่ให้เขามีตังค์นะ พยายามจะกระเซาะกระแสเขาแต่ไม่รู้ว่าจะได้แค่ไหนเหมือนกันนะ เอาละบุกเข้าไปโอ้โหแต่ดูดิ ขนาดตัวขุดเงินเขาก็ยังแบบขนาดนี้เลย ช่วงที่เราส่งทหารราบไปบุกเนี่ย เราก็จำเป็นจะต้องหาตังค์นะทุกคน ถอยก่อน โอ้ย อันตราย มาเลยฮะ ต่อไปต้องเป็นไอ้นี่แหละ เป็นในส่วนของนักรบนั่นเอง บุกครับ โอ้ยเนี่ยเขามีพ่อมดแล้ว เราเริ่มจะสู้ลำบากฮะ ถ้าเขาสามารถเรียกลูกน้องออกมาได้ เราจำเป็นจะต้องตอบโต้ไปก่อน โอ้ยแล้วดูดิ โคตรถึก โคตรถึก ถึกมาก เดี๋ยว โอ้ยนึกว่าจะสู้ไม่ไหว ไปเลยฮะ บุกทะลวงเข้าไป เราจำเป็นจะต้องใช้ทหารราบเพื่อ เอ้ย ไม่ใช่ ใช้นักรบ โอ้ยิงเข้าไปฮะยิงให้ตายเลยได้ไหมตายเลยได้ไหมขอตายเลยได้ไหม ตายฮะ เอาล่ะโจมตีเสารูปปั้นเข้าไป เรียกทหารราบมาครับแล้วก็เรียกพลธนูมาเพิ่มด้วยไม่ใช่ทหารราบนักรบ เขาเรียกกำลังเสริมมาฮะเราก็ต้องโจมตีแล้วครับไม่ไหว บุกเข้าไปฮะ บุกเข้าไปเร็วแท้งของเรา ต้องชนะ อย่าให้เขามีเวลาฟาร์มตัง แต่ว่าแท้งของเราเหลือแค่2คนแล้ว เอาล่ะเราเรียกกำลังเสริมออกมาฮะแล้วตัวพ่อมดของเขาก็พยายามใช้เวทมนต์โจมตีเราอยู่ บุกเข้าไปครับโดยเฉพาะตัวนักธนูของเราเนี่ยเหมือน damage จะยังไม่พอ แต่ตัวแท้งเราเนี่ยพอจะยืนได้อยู่ เอาละอุ้ยบุกเข้าไปแค่ลูกสมุนเนี่ยก็ยิงไม่ไหวแล้วตรงนี้เราตัดตัว miner ของเขาได้นะตัวฟาร์มตังนะครับทำให้เราเนี่ยได้เปรียบเรื่องตังพอสมควร ยุทธวิธีของเราเนี่ยจำเป็นจะต้องเหนือกว่า ตรงนี้นักรบแนวหน้าของเรากำลังจะตายฮะเขามีพ่อมดถึง2คนแล้ว โอ้ยให้ตายเรียกมาเลยฮะ damage เราต้องเยอะๆเข้าไว้ครับ บุกเข้าไปเจ้านักรบทั้งหลายแหละอย่าปล่อยให้เขาผลักดันเราออกมานี่เขามีพ่อมด3ตัวแล้วเหรอ โอ้ให้ตายเถอะ เดี๋ยวดูดิเฮ้ยเดี๋ยว ทำไมถึงวิ่งมาหานักธนูเราได้ อุ้ย แล้วทำไมยิงแต่ลูกน้องทำไมไม่ยิงพ่อมดมันบ้างอ่ะโอ้ยตายอย่างเงี้ย คือพ่อมดเขาฟรีไงประเด็นแล้วตรงนี้เหลือพ่อมดแค่กี่คนนะเหลือแค่คนเดียวแล้วนักธนูเรากำลังต่อสู้อยู่เรียบร้อยพ่อมดเขาตายหมดแล้วฮะตรงนี้นักธนูเราก็เหลือไม่เยอะมากฮะเหลือประมาณ5นายเอาละถึงเวลาที่เราจะต้องบุกเข้าไปฮะเรียกพลทหารมาเพิ่ม อย่าให้เขาได้ฟาร์มเพื่อเรียกพ่อมดออกมา หลังจากที่เราปราบพ่อมดได้แล้วเนี่ยเราก็จะได้พ่อมดมาอยู่ในกองทัพแล้วนะ โอ้เขามีพ่อมดอีกแล้วแต่ว่านักธนูของเราก็เริ่มเยอะขึ้นนะแล้วก็นักรบของเราเนี่ยก็พอสมควรแล้วครับ เขาเรียกมาแต่เราก็มีในส่วนของนักธนูที่คอยยิงทำ damage อยู่ จะยอม ยิงเข้าไปครับโอ้ยดูรูปปั้นนั่นสิ คุณไปหมดเลยฮะ ขอเรียกแนวหน้าออกมาหน่อยนึง ไม่งั้นเนี่ยไม่ไหว แต่ตรงนี้เราก็ค่อนข้างได้เปรียบนะคือตัวจอมเวทอ่ะมันตีเป็นหมู่ทุกคน เราต้องมีกองทัพแนวหน้าที่แข็งแกร่งฮะ เราก็จะต้องเพิ่มตัว damage ด้วย damage เราตีทีละ3เอง <laughs> ดีที่มันเยอะเอาละบุกเข้าไป นี่คือยุค แห่งอะไรอ่ะยุคแห่งเวทมนต์นะฮะยุคแห่งความแฟนตาซีนั่นเองเรียบร้อยชนะนึกว่าจะแพ้ ดีนะที่ตัดเลือดเขาไว้ตั้งแต่ต้นนะ อันนี้ปลดล็อกอะไรเอ่ย นั่นเองปลดล็อกเมจมาแล้วฮะทำให้ พวกทหารราบเนี่ยติดมึนงงแล้วก็เรียกบริวารออกมา ถึงเวลาอัปเกรดกันแล้วทุกคน ตัวนักธนูเนี่ยก็ยังเป็นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างจะมีประโยชน์นะครับถ้าเราไม่อัพเลยก็ไม่ไหวเหมือนกัน ฉะนั้นเราจะเพิ่มความเสียหายให้กับนักธนูของเราก่อน ดินแดนต่อไปของเราเนี่ย ให้ตายเถอะ น่าจะลำบากแน่นอนเอาละครับไปดูกันที่ดินแดนต่อไปของเรา ตรงเนี้ย มันจะเป็น ดินแดนที่นักธนูแล้วก็นักดาบเนี่ยได้ผนึกกำลังกันนะครับเพื่อปกครองนะ คุณต้องปลดปล่อยประชาชนจากดินแดน โอเคถึงเวลาที่เราจะต้องปลดปล่อยประชากรแล้วสินะ เอาล่ะงั้นก็ส่งทหารราบไปก่อน2คนเหมือนเดิมเข้าไปตัดเลือดเขาไว้เข้าไปตัดเงินเขาไว้ฮะไม่ให้เขาได้ฟาร์มตังอย่างสบายใจส่วนเราก็จะฟาร์มตัง <laughs> เอาล่ะเตรียมตัวบุกได้เราจะปลดปล่อยเอ้าเขามีดาบว่ะ บุกครับ เขามีดาบเหมือนกันเขาก็ไม่ธรรมดา สับเข้าไปทุกคนเราอย่าไปยอมเราจะต้องปกป้องประชาชนไว้ เพื่อให้ทุกคนได้อยู่ดีมีสุข ไปสับนักธนูก่อนไหมเพื่อน ทำไม ไม่ ฮัลโหลนายจะต้องไปสับนักธนูดิเพื่อน ถอยก่อนไม่ไหวแล้วนักธนูเขายิงอ๋อโดนไป40นักธนูบ้าอะไรยิงแรงเบอร์นั้นทุกคน บ้าเอ้ยยิงแรงไปไหน เอาละเราต้องมีนักรบนะครับในเมื่อนักธนูมันรุนแรงนักรบก็ต้องมาฮะเพราะว่านักรบเนี่ยเป็นตัวแก้ทางนักธนูที่ดีเพราะว่าเขามีโล่ เฮ้ย เขาเรียกนักธนูออกมาประจำการเลย ตอนนี้เราต้องเร่งตังฮะต้องเร่งตังเท่าที่เร่งได้ฮะ เพิ่มนักรบเข้าไป แล้วก็เพิ่มทหารราบเข้าไปอีกคนนะ คนธนูแล้วก็บุกไปเลย4คนก็น่าจะพอครับกับนักธนู1ตัว น่าจะได้ลุ้นอยู่ เพิ่มคนขุดตังเข้าไปเป็นไงยิงนักรบไม่เข้าสินะแต่ว่าทหารราบเนี่ยไม่ไหวนะครับโดนทีละ40บุกเข้าไปฆ่ามันนักธนูเนี่ยมันปกครองอย่างอยุติธรรม ไปเป็นที่บ้านก่อนปล่อยให้ทหารเขาทำงานไปก่อน ตรงนี้ เพิ่มได้อีก2คนปะ เรียกนักรบออกไปด้วยฮะป้องกันพวกนักธนูทั้งหลายแหละ เอาละโอ้เขาเรียกกำลังเสริมออกมาถอยก่อนไหม ถอยก่อนเร็วไม่ไหวแล้วโอ้ยโอ้ย โอ้ยโดนทีละ15 15โอ้ อย่างเจ็บปวดฮะ ปกป้องบ้านเมืองของเราไว้ตอนนี้เขาบุกมาแล้วทุกคน เรียกทหารราบออกมาช่วยครับ โจมตีมันอย่าให้มันยิงเราได้ไอ้นักธนูแค่3คนเนี่ยมันจะ มีพละกำลังอะไรเบอร์นั้นฆ่ามันครับ อีกหน่อยนึงเราก็จะได้พ่อมดแล้ว เราได้พ่อมดมาแล้วนี่แหละคือไม้เด็ดของเราฮะก็คือพ่อมดนั่นเอง เอาละแต่ว่าตัวแท้งของเราเนี่ยค่อนข้างจะถึกมากฮะ แล้วก็ต้องเพิ่มเติมนักธนูเข้าไปด้วย บุกเข้าไปอย่าให้เขาได้ฟาร์มตังไม่งั้นเขาก็จะมีทหารเพิ่มเติมอีก บุกเข้าไปครับ โอ้ยแล้วตรงนี้เขาก็ต่อสู้ได้อย่างดุเดือดสูสีมากทุกคน แต่ว่าตัวแท้งของเราเนี่ยค่อนข้างจะมีความถึกมากฮะ แล้วตัว damage ของเราก็มาฮะ เราเรียกมาเลยเอาแล้วพ่อมดของเราก็มาเติมแล้วมีกิกกี้ออกมาแล้วเฮ้ยอย่างนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะดาบคู่แล้วยังไงก่อนดาบคู่จะโดนหอกทิ่มมันก็ต้องแตกงี้แหละ โดดเข้ามาแค่คนเดียวไม่มีความหมายฮะ โอ้โห ชนะ ด้วย กลยุทธ์การ ผลักดันตั้งแต่ต้นเกม ถึงเวลาและที่เราจะต้องเพิ่มเติม ตรงนี้นะครับมันก็ดีก็คือ พวก ทหารเนี่ยมันก็ได้ใช้นะทุกคนอันนี้บวกพลังชีวิต 20 นะครับแล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่ 10% ต่อเลเวล ตรงนี้ก็มีบวก damage นั่นเอง เป็นดาบไปก่อนขอแรงไว้ก่อนว่างั้นเถอะเอาไปดาบทองลองดูฮะว่าประเทศต่อไปเนี่ยเราจะสู้ไหวหรือเปล่าประเทศนี้น่าจะตึงแน่นอน มาตรงนี้ไม่ได้เหรออันนี้คืออะไรไม่รู้ฮะแต่เป็นรูปดาว เอาละทลายค่ายกบฏนักเวทหลังจากได้ยึดครองดินแดนนักเวทเนี่ยพวกเขาได้ยอมจำนนโดยมีเงื่อนไขเพื่อแลกกับการ ปลดปล่อยผู้หญิงทุกคนในประเทศนี้และผู้นำนักเวทเนี่ยบางคนได้หลบหนีไปพร้อมกับพวกเธอตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเราผู้หญิงได้รับพลังเวทจากธรรมชาติเพื่อใช้ในการรักษาและได้พัฒนาเวทมนต์ที่ทรงพลังของพวกเขาเองและเหล่านักเวทที่เราปราบปรามลงได้กับปฏิเสธที่จะต่อสู้แทนเรา โอ้ ไอ้พวกนี้ มันกบฏนั่นเหรอ เมื่อมีกบฏ ก็ต้องมีคนตายฮะ จัดไปเลย นี่เราจะลองอาวุธใหม่ของเราอาวุธใหม่ของเราเป็นทอง เฮ้ยนักเวทคนนี้นักเวทประหลาดฮะเราไม่เคยเจอเขาเลย รอทหารอีกนิดนึงฮะ ครบแล้วก็ลุย มานักเวทที่สามารถใช้เวทมนต์ฮิวได้ฮะเขาเป็นผู้หญิงที่หนีออกมา ฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องต่อสู้กับเขานะดูว่าเราจะไหวแค่ไหน มาดูเวทมนต์ของเขาฮะว่าเขาจะทำอะไรได้ ตายโอ้ยฟันโคตรแรง ใช่ตาย ถอยก่อน โอ้ยนักดาบของเราโอ้ยโอ้ยโอ้โคตรแรง แรงมาก ยังไงก็ไม่ไหวถ้าไม่มีตัวแทงฮะมันแรงจริงๆ ตัวแทงกับนักธนูฮะตัวแทงกับนักดาบได้ทั้งนั้นนะ โอ้โหดูศพทหารของเราดิ เห็นแล้วมันซีดเลยฮะ มาพร้อมกับทหารราบอีก2นายก็ต้องมีนักรบนะเพราะว่าเราต้องป้องกันลูกธนูฮะ ต้องมีความหลากหลายในกลยุทธ์ ขอเพิ่ม miner เข้าไปฮะหรือว่าคนขุดเหมืองของเรานั่นเอง อีก2นาย บุกครับบุกมัน เอาละทีนี้นักรบ2คน อุ้ยเขาเรียกพ่อมดเลยเหรอเขาเรียกพ่อมดไวมากครับ นี่ขนาดเราใช้กลยุทธ์ในการป้องกันไม่ให้เขาแบบได้ตังค์นะ อุ้ยเขาฮิว อันนี้ไม่ดีแน่ฮะอันนี้อันตรายมาก โอ้ยแล้วเมื่อไหร่มันจะตายก่อน โอ้ยแล้วดูพ่อมดดิทีละ3ถอยทับก่อนไม่ไหว โอ้ยโคตรเวอร์ฮะมันฮิวอ่ะทุกคน เราต้องใช้เทคนิคกลยุทธ์ฮะก็คือเอาจำนวนเข้าไปข่มฮะ ไม่งั้นเนี่ยตุยเย่แน่นอน เพราะว่าตัวดาบของเราเนี่ยอัปเกรดมาแล้ว ฉะนั้นก็น่าจะได้ผลอยู่เหมือนกัน แต่ว่าตรงนี้เราไม่มีพ่อมดครับเพราะว่าพ่อมดเนี่ยเขาปฏิเสธที่จะต่อสู้ช่วยเราอะนะ อาจจะเป็นเพราะว่าตรงเนี้ย เหมือนจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเหมือน เพื่อนหรือว่าเป็นทายาทของเขานั่นเองที่หนีออกมาฮะทำให้เขาปฏิเสธที่จะต่อสู้ช่วยเรา เอาล่ะเราจะยกเป็นกองทัพใหญ่แล้วก็บุกเข้าไปเลยฮะไม่งั้นเนี่ยตุยเย่แน่นอน ขาดอีกนิดนึง ยังไงก็ต้องมีนักรบฮะเราจะต้องใช้กลยุทธ์กระแสน้ำในการเข้าไปจู่โจม นักดาบตีแรงมากตีแรงที่สุดแล้วตอนนี้เพราะว่าดาบเป็นดาบทอง เอาละแค่นี้ก็น่าจะ ทำให้เขาลำบากนะไปครับลุย ตัวแนวหน้าเนี่ยค่อนข้างเยอะเลย แต่ว่าตัว damage ของเราเนี่ยก็ต้องเยอะเหมือนกันฮะไม่งั้นเนี่ยเอาไม่อยู่ครับ เขาถอยฮะเขาเลือกที่ถอยถ้าเขาเลือกที่ถอยเราก็จะสวรหึมป้อมเลยฮะ โอ้แต่นักธนูเขาโหดมาก อ้าวไอ้พวกนักธนู แต่ดูฮะแต่ดูเราซอยป้อมก่อนแต่ดูเราซอยป้อมก่อนเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเสามันฉีดเลเซอร์ได้ เฮ้ยอะไร ถอยก่อน ไม่ไหวเสาเขาฉีดเลเซอร์ได้ต้องรอให้เขาออกมาก่อน กลับไปปกป้องบ้านแล้วก่อนไม่มีทหารล้มตาย ให้เขาบุกมาครับ นักธนูเรารออยู่แล้ว นักธนูเราก็มี damage ตรงนี้เราต้องเรียก แท้งมาก่อนฮะ เขาส่งมาเรื่อยๆเลย แต่นักธนูเราเยอะครับ ทีนี้ก็อยู่ที่ตัวแท้งของเราแล้ว ว่าจะไหวแค่ไหนฮะ นักดาบเองก็ไม่ใช่ย่อยครับนักดาบก็ damage เยอะตรงนี้เขากำลังจะบุกครับเราเตรียมตัวเลยฮะ สู้ครับซุ่มเลยไปเลยทุกคนโอ้ยกระเด็นกระดอนฮะแต่ว่านักธนูเราไม่ได้โดนด้วยไงนักธนูเรายังสาวอยู่สาวอยู่พยายามทำ damage ต่อไปนะเพื่อน เอาละฮะได้โจมตีหรือเปล่าแต่เขารีเลือดรัวๆเลยโอ้ยเลือดรีเลือดแรงด้วยเราไหวหรือเปล่า ไหวหรือเปล่าไม่รู้ฮะ โอ้ fucking god ฮะให้ตายเถอะแกจะรีเลือดแรงไปไหน นี่ขนาดนักธนูซอยบึ้มๆเลยนะ มันไม่ตายครับมันไม่ยอมตายมันแขวนอะไรไว้เนี่ยโคตรถึก ยังไงก่อนตัวแท้งเราจะไม่ไหวแล้วนะ โอ้ยศึกนี้เราจะแพ้จริงๆเหรอ โอ้ตัวแท้งเราตายหมดแล้ว นักธนูซอยครับซอยไปก่อนไม่โอ้ตรงนี้เขาเข้ามาโจมตีตัวเราแล้วทุกคน อันนี้ไม่ไหวแน่เลยวะ ไม่ไหวจริงๆถอยก่อนครับถอยก่อนเข้าไปในปราสาทก่อนทุกคน ให้นักธนูตรงนี้เข้ามาโจมตีก่อนฮะตรงนี้เราต้องเรียกแทงก่อนแทงเรายืนไม่ไหวฮะ โอ้โหแล้วดูดิ ตีไม่เข้าเลยให้ตายเถอะ บุกฮะบุกเข้าไป สับครับสับมันอย่ายอมอ๋อกระเด็นกระเด็นกระดอนไม่ไหวแน่เลยเอ้ยโอ้โหไอ้เจ้าตัว นักเวท รีเลือดนี่มันลำบากจริงต้นเกมจะจบยังไงฮะ อ้าวกลยุทธ์ของเราเหมือนจะมีประเด็นแล้วทุกคน ไม่เรากำลังจะพ่ายแพ้ พ่ายแพ้ โอ้โห EP นี้เราพ่ายแพ้ในตอนท้ายฮะ EP ต่อไปเนี่ยเราจะเป็นต้องมาแก้เกมตรงนี้นะทุกคน เราจะเป็นจะต้องวางแผนหรือว่าเราจะต้องไปบุกที่อื่น เราก็ยังไม่แน่ใจฮะแต่เดี๋ยวเราต้องไปดูกัน EP นี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Stick War Legacy ฮะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนครับที่ติดตามผู้ชมนะครับ แล้วก็ขอบคุณยอดซับนะครับที่ ใกล้หลักร้อยแล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากๆครับ EP นี้ก็บ๊ายบายแล้วครับ